สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน ก่อนอื่น Weemon Bansuon ก็ขอกรุณา พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วยนะคะ มาค่ะวันนี้ Weemon Bansuon ก็จะมารีวิวเนาะ รีวิวในส่วนหนึ่งค่ะ วันนี้ไปจ่ายตลาดมา ก็จะมารีวิวสำหรับ แม่บ้านในต่างแดนเนาะ ว่าเวลาเราทำ น้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าตีนไก่ แต่หาเลือดไก่ได้ยากเหลือเกินเนาะที่นี่ ก็ไม่มีขายนะคะแถวยุโรปไม่รู้นะที่อื่นว่าเขาจะมีอยู่บ้างหรือเปล่า ตามร้านเอเชีย แต่วิมลก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวไปนะคะ อันนี้ก็คือสเต็กนะคะ สเต็ก ก็นี้จะเป็นวัวชั้นดีริน ก็คือรินนะคะนี่สเต็ก2ชิ้นนะคะ แล้วนี่ก็คือไส้กรอกหมู ไส้กรอกสดนะคะ ที่เขาทำเอง วันนี้ <laughs> มารีวิวเกี่ยวกับไส้กรอกซะส่วนใหญ่นะคะ ไส้กรอก อันนี้ก็อร่อยค่ะมาทอด แต่การที่ว่าจะทอดแล้วไม่ให้แตกนะคะสำหรับวิมลก็ไม่จิ้มเนาะ คน ร้านที่เขาทำไส้กรอกเขาก็ไม่จิ้ม เวลาเราทอดนะคะ อย่าเอาฝาปิด ค่อยๆทอดไปนะคะ ให้เอาไฟเบาๆค่อยๆทอด อย่าเอาฝาปิด เพราะถ้าปิดนี่จะ ที่หนึ่งจะระเบิดที่สองก็คือจะแตกนะคะ ทอดไส้กรอกต้องใจเย็นๆ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือ อาจจะสั่นหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องขอโทษด้วยค่ะ ถือรีวิวกับมือ อันนี้ก็คือไส้กรอก อีกชนิดหนึ่งคือลูกบัวนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่ว่าจะแพงหน่อยเพราะว่าลูกบัวเนาะ นี่จะซื้อมาปิ้งนะคะ มาปิ้งหรือมาทอด แต่ส่วนมากจะชอบปิ้งนะคะ นี่อร่อยค่ะ ของอร่อยที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือจะมี ไส้กรอกวัวนะคะ ลูกบัว อันนี้คือลูกบัวเนาะ แล้วก็เซรวาลาดกับช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ของขึ้นชื่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ แล้วต่อมาก็คือฟองดู ฟองดูคือแคสกวนแคสนะคะ ซุปแคสนั่นเองเนาะแคส แล้วนี่ก็คือเซรวาลาดนะคะ เซรวาลาด คนที่นี่นานแล้วเขาก็ เดี๋ยวนี้เขาก็ยังทำค่ะหน้าร้อนเนาะ ก็จะพาครูก็จะพาเด็กไปเดินป่าทุกครั้งนะคะแล้วก็จะมีเซรวาลาติดไปด้วย ก็แล้วแต่ว่าเด็กคนไหนชอบกินเซรวาลาดหรือว่าไส้กรอก ก็ต้องซื้อติดไปแล้วก็ขนมปัง แล้วเขาก็จะไปเอาไม้ในป่านะคะเหลาไม้แล้วก็จิ้ม จิ้มแล้วก็เขาก็จะกากบาทให้เด็กเนาะ กากบาทท้ายกากบาทหัวแล้วก็ฝานนิดนึงฝานตามเฉียงนะคะ ก็ใส่ไม้ให้เด็กค่อยๆนั่งปิ้งไปค่ะหอม ได้บรรยากาศสุดๆค่ะ อันนี้คือประเพณีไม่ใช่ประเพณีหรือว่าไง เขาก็ทำมาตั้งแต่ไหนกันไรเนาะ เหมาะที่สุดก็คือปิ้งถ่านแล้วจะหอมนะคะนี่ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนก็เข้าป่าปิ้งบ่อยค่ะ สุดยอด อันนี้ก็คือลดราคานะคะ ลดราคาเขาก็จะมัดแพ็คแบบนี้เนาะ นี่ ลดราคาอันนี้ก็จะเป็น เนื้ออะไรนะ แป๊บนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดู เนื้ออยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะมีเนื้ออะไรเดี๋ยว น่าจะ แป๊บเดียวจ้ะแป๊บเดียว โอเคค่ะในนี้ก็จะเห็นแล้วว่าจะมี เนื้อหมูนะคะจะมีหมูแล้วก็ จะมีน้ำมันสเปกนะคะก็คือเนื้อติดมันเนาะ มัน แล้วก็ เนื้อวัวค่ะสามอย่างนี้อันนี้อร่อยค่ะอันนี้อร่อยชอบ จะมีสามอย่างรวมกันเนาะ ในตัวนี้นะคะ อันนี้ จะเป็นแค่ลูกวัวค่ะอร่อย สองอย่างนี้ปิ้งอร่อยมากค่ะ มาค่ะแล้วก็มาไฮไลท์ของเราเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวต้องรีบหุงข้าวแล้วไฮไลท์นะคะก็คือนี่เลยค่ะเลือดหมูเลือดหมูทรงเครื่องนะคะ นี่จ้ะ ลักษณะเห็นชัดไหมคะ ก็จะเป็นแพ็คมาอย่างนี้นะคะ คือที่นี่ก็จะเป็น ไม่มีขายทุกหน้านะคะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเขากิน เลือดหมูก็เลยมีขาย แบบนี้ค่ะเลือดหมูจะเป็นไส้กรอกเลือดหมูนะคะ ทรงเครื่อง นี่วิธีการต้ม เราก็ต้องต้มน้ำอย่าให้เดือดนะคะพอน้ำฟองเล็กๆผุดๆค่อยๆเหมือนกันโค้กนะคะ แล้วก็วาง ใส่น้ำ พอเขาเริ่มเดือดฟองผุดๆเล็กๆนะคะ เราก็ใส่นี่ลงไปหรือจะใส่พร้อมกันเลยก็ได้ แต่ต้องคอยเช็คนะคะ อย่าให้เดือดจัดให้เขามีฟองนิดๆขึ้นมาตลอดนะคะ อย่าให้เดือดจัดแล้วห้ามเอาฝาปิดเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเขาจะแตก ค่อยๆเดือดไป ค่อยๆเป็นฟองผุดๆๆๆเดือดไปก็ประมาณสัก40หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ อย่างเดียวว่าอย่าให้เดือด อย่าให้เดือดมาก บางคนก็ใส่ทั้งพลาสติกนี้ ใส่ไปต้มนะคะ นั่นแหละต้มน้ำไม่เดือดนะคะ น้ำฟองผุดๆเล็กๆ แต่วิมลจะเอาสำหรับวิมลแล้วก็คือเอาพลาสติกออก แล้วก็เอาไส้กรอกลงไป เราต้องหมั่นดูนะคะ อย่าเดินหนีหรือว่าอย่าปิดฝาเด็ดขาดอย่าให้เขาเดือดนะคะ ไม่งั้นแตกเนาะ หลังจากนั้นแล้วค่ะประมาณ40นาทีขึ้นไป เราก็จะมาพักนะคะ ถ้าเขาเริ่มสุกแล้วจะเริ่มแข็ง พักเสร็จ ยิ่งตอนช่วงที่ว่าเราทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาตีนไก่เนาะ เรามาพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอามีดเลาะ หนังไส้กรอกออกนะคะ แล้วก็ฝานเป็นชิ้นๆ ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ตอนสุดท้ายเวลาเราทำน้ำยาขนมจีนนะคะ แทนเลือดไก่ได้เลยค่ะอร่อย รับประกันได้ว่าอร่อยนะคะ นี่ ค่ะ วันนี้ก็ แค่มารีวิวเลือดหมูสำหรับแม่บ้านในต่างแดนนะคะ ที่หาเลือดไก่ลำบาก ใช้แบบนี้นะคะ วิมลรับรองรับประกันได้เลยว่าอร่อยค่ะ นี่ถ้าทำตามที่วิมลบอกก็คือจะไม่แตกอร่อยค่ะนะคะ เราจะใส่ตอนท้าย นี่สุดยอดเลยค่ะ อร่อย